สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในกรณีนี้เราใช้ข้ออ้างในการคืนให้เมืองใหญ่และเผ่าพันธุ์หลักเพื่อดำเนินการนี้ แผนนี้จะสามารถควบคุมพลังชีวิตของเมืองใหญ่ในช่วงเวลาสั้นๆในเวลาเดียวกัน จะมีเวลาเพียงพอสำหรับเมืองใหญ่เหล่านี้ที่จะรู้สึกถึงผลประโยชน์ที่เราได้นำมา เมื่อถึงเวลานั้นจะมีการขู่เข็ญจากบรรพบุรุษต้นไม้ หากข้าสามารถเป็นจักรพรรดิหลังจากเวลาผ่านไประดับของพวกเจ้าก็จะได้รับการยกระดับให้สูงขึ้นพอที่จะนำพลังชีวิตมาสู่เมืองหลักเหล่านี้มากขึ้น เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อเผ่าพันธุ์ทั้งหมดในเมืองหลัก เราต้องพูดว่าเราจะกลายเป็นที่เคารพบูชาของพวกเขาหรือไม่ ด้วยวิธีพื้นฐาน การแก้ไขปัญหาความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์ของเรานั้น ต้องให้ทุกเชื้อชาติเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องปล้นสะดมหรือลักพาตัวใครตราบใดที่พวกเขาปกป้องเรา พวกเขาก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น นี่คือแนวทางพื้นฐาน หลังจากได้ยินคำพูดของถังซาน ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทอง ที่อยู่ตรงนั้นก็เงียบไปชั่วครู่ ผู้อาวุโสบางคนที่มีจิตใจยืดโยนมากขึ้น ก็เริ่มเปล่งประกายในดวงตาของพวกเขาแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการริเริ่มที่จะไปยังเมืองหลักอื่นๆนั้น มีความเสี่ยงความคิดนี้ฝังรากลึกอยู่ในใจของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทอง แต่ทว่าหากทุกสิ่งที่ถังซานพูดนั้นเกิดขึ้นจริง เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองจะต้องประสบความสำเร็จอย่างไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอน รัศมีความเจิดจ้าของบรรพบุรุษต้นไม้สามารถส่องประกายไปทุกมุมของทวีปได้อย่างแท้จริง เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองยังได้รับความเคารพจากทุกเผ่าพันธุ์อีกด้วย ท่านผู้นำ หากข้าจะบอกท่านได้ว่านี่เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับเผ่าพันธุ์ของเรา นี่เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษต้นไม้ไม่สามารถทำได้ในสมัยนั้น แต่ทว่าไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรภูตวิญญาณหรืออาณาจักรเทียนโหยแต่ละเผ่าพันธุ์ใหญ่ต่างก็มีความเห็นแก่ตัวเป็นของตัวเอง พวกเขาจะยอมรับแผนของเราจริงๆหรือไม่ หากบรรพบุรุษต้นไม้หลับไหลอีกครั้งและเผ่าพันธุ์เหล่านี้โจมตีเราอย่างกระทันหันเราควรจัดการกับตัวเองอย่างไรยิ่งไปกว่านั้นกระบวนการนี้จะมีความเสี่ยงด้วยข้าเกรงว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบรรลุผลสำเร็จ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่าผู้อาวุโส ข้าเข้าใจความกังวลของท่านดีมากดังนั้นนี่เป็นเพียงแนวคิดทั่วไปและการปฏิบัติการเฉพาะนั้นยังอยู่ระหว่างการหารือก่อนอื่นเราต้องแน่ใจว่าเผ่าพันธุ์ของเราปลอดภัยครั้งนี้ข้าไปที่ราชสำนักเพื่อที่จะทำหน้าที่รายงานของข้าและข้าต้องการหารือกับจักรพรรดิที่ราชสำนักด้วยข้าจะดำเนินการเรื่องนี้ด้วยการสนับสนุนจากจักรพรรดิทั้งหมดเท่านั้นมิฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรต้องพูดถึงตราบใดที่ราชสำนักมองการไกลพวกเขาจะเข้าใจประโยชน์ที่ได้รับจากการกระทำเช่นนี้อย่างแน่นอน นี่คือการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับราชสำนักในเวลาเดียวกันมันยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อความมั่นคงของแผ่นดินใหญ่หากเราสามารถได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิสิ่งแรกที่เราต้องส่งออกไปคือพวกเราผู้อาวุโส และมีเพียงท่านเท่านั้นที่มีพละกำลังเพียงพอที่จะดูดซับพลังชีวิตแห่งสถานที่แห่งหนึ่ง ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งยังคงขมวดคิ้วไม่เพียงเท่านั้นสายตาของผู้อาวุโสทุกคนในที่นั้นก็กังวล ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาถูกกดขี่มานานเกินไปตอนนี้ให้พวกเขาเป็นฝ่ายริเริ่มที่จะไปที่เมืองหลักเพื่ออยู่ที่นั่นพวกเขามีความกังวลในใจมากจริงๆ ถังซานกล่าวว่าทุกคนไม่ต้องกังวล ข้าจะตัดสินใจหลังจากที่ไปที่ราชสำนักเพื่อที่ทำหน้าที่ของข้าโปรดมั่นใจผู้อาวุโส เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองของเราจะไม่ทำตามคำพูดของข้าเพียงเพราะข้าเป็นหัวหน้าเผ่าพันธุ์มันต้องได้รับการอนุมัติจากผู้อาวุโสส่วนใหญ่นี่คือการพัฒนาที่สำคัญที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดท่าทางของผู้อาวุโสก็ผ่อนคลายลงทันทีและความปรารถนาดีที่พวกเขามีต่อถังซานก็เพิ่มขึ้นด้วย ผู้อาวุโสกล่าวว่าท่านผู้นำท่านพูดถูกหากแผนของท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้สำเร็จเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองของเราอาจจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในทวีปนางฟ้าทั้งหมดก็ได้แต่พวกเรากังวลจริงๆและเราต้องรอดูว่าราชสำนักสามารถให้หลักประกันอะไรแก่พวกเราได้บ้าง ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า ข้ามีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าข้าสามารถโน้มน้าวใจราชสำนักได้แต่ว่าข้าจะพูดทุกอย่างเมื่อข้ากลับมาข้าจะออกเดินทางทันทีและไปที่ราชสำนักเพื่อรายงานหน้าที่ของข้าไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่เมืองใหญ่อื่นๆอีกจุดประสงค์ในการเดินทางไปที่เมืองชิงกองเมื่อก่อนก็คือการเชือดไก่ให้ลิงดูตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นการเชือดจักรพรรดิให้ลิงดู ชื่อเสียงของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองได้รับการสถาปนาขึ้นแล้วและราชสำนักจะต้องอยู่ในความโกลาหลในระดับหนึ่ง แต่ด้วยการพัฒนา1 เดือนจะเห็นได้ว่าทัศนคติของเมืองใหญ่ที่มีต่อเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองว่าทิศทางทั่วไปของราชสำนักสำหรับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองนั้นเป็นไปในเชิงบวกอย่างแน่นอน ในเวลานี้ในฐานะผู้นำเผ่าพันธุ์ถังซานสามารถไปที่ราชสำนักและเข้าร่วมการสนทนาอันวุ่นวายได้ วิธีที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองได้รับประโยชน์สูงสุดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติต่อไปซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ถังซานจะทำให้กระบวนการสรุปข้อมูลในครั้งนี้ เหตุผลที่เขาต้องการผลักดันให้เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองอพยพไปยังเมืองใหญ่ทุกแห่งก็เพื่อให้โลกมนุษย์ที่อยู่ห่างไกลได้รับการสนับสนุนจากพลังชีวิตของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองพลังชีวิตของมนุษย์นั้นเปราะบางเกินไปซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้เผ่าพันธุ์ไม่สามารถพัฒนาได้หลังจากสัมผัสพลังชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองแล้วถังซานจะไม่รู้ได้อย่างไรแน่นอนว่าเขาจะไม่พาเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองและมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองต้นไม้ของมนุษย์ทันทีการกระทำดังกล่าวจะทำให้ผนึกบรรพบุรุษต้นไม้ในตัวเขาพังทลายทำให้เขาต้องประสบปัญหาใหญ่ในฐานะจักรพรรดิและตกเป็นเป้าหมายของจักรวาลอีกครั้งดังนั้นเขาต้องใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้และทำให้ทุกอย่างสมเหตุสมผล ท่านผู้นำคราวนี้ท่านจะไปที่ราชสำนักโดยตัวท่านเองหรือพาพวกเราไปด้วย ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งถามและดวงตาของเขาก็ร้อนเผาเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ถังซาน เขาอยากจะไปกับถังซานครั้งนี้จริงๆด้วยความสำเร็จครั้งสุดท้ายในการสังหารจักรพรรดิประกอบกับพลังชีวิตของเมืองต้นไม้ในช่วงไม่นานมานี้ทำให้เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าคราวนี้ท่านผู้นำที่ไปที่ราชสำนักเขาจะได้รับความสุภาพที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังต้องการรู้สึกถึงมันอีกด้วย เมื่อมองดูดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวังถังซานก็ยิ้มและกล่าวว่า ข้าจะไปที่ราชสำนักเพื่อที่จะรายงานหน้าที่ของข้าในครั้งนี้ และข้าหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเพียงพอจากราชสำนักข้าต้องการให้ผู้อาวุโสเป็นพยานเมลเชิญจะไปกับข้าผู้อาวุโสคนอื่นจะไปก็ขึ้นอยู่กับท่านที่จะตัดสินใจท้ายสุดแล้วข้าก็เพิ่งจะกลับมาและข้าไม่คุ้นเคยกับทุกคนมากพอโปรดเลือกผู้อาวุโสที่มีเกียรติเพียงพอที่จะไปกับข้าด้วยวิธีนี้เมื่อเรากลับมาผู้อาวุโสก็สามารถเผยแพร่เจตจำนงของราชสำนักไปยังชนเผ่าของเราได้ดีขึ้น เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดดวงตาของผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งก็สว่างขึ้นทันทีและเขาพูดว่าไม่ต้องกังวลท่านผู้นำข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง แม้ว่าถังซานจะรู้ว่าเขาอยากไปแต่เขาก็จะไม่ชี้ให้เห็นถึงเรื่องนั้นเพื่อขัดใจผู้อาวุโสคนอื่นๆที่อยากไปใครอยากจะไปก็ตัดสินใจและเลือกกันเอาเอง ถังซานได้แค่ดูผลลัพธ์แม้ว่าผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองจะไปทั้งหมดถังซานก็ไม่ได้พูดอะไร วันรุ่งขึ้นเมื่อถังซานกำลังจะจากไป ภาพที่ไม่สามารถพูดได้ก็ปรากฏขึ้นจริงๆ ต่อหน้าบรรพบุรุษต้นไม้ มีผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองจำนวนรวม 36 คนพร้อมที่จะไป โดยผู้นำคือผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งเมื่อเห็นฉากนี้ แม้แต่ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกเล็กน้อย เขาคิดว่าการได้ผู้อาวุโสไปด้วยประมาณ 24 คนคงเป็นขีดจำกัดแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่าผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งจะได้ผู้อาวุโสออกไป 3-4 คน หากไม่ใช่เพื่อปกป้องเมืองต้นไม้ ผู้อาวุโสทั้งหมดก็จะถูกส่งไปพร้อมกันถังซานมองผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งอย่างหมดหนทางและพูดขึ้นว่า ข้าจะไปที่ราชสำนักเพื่อที่จะรายงานตัวในการทำหน้าที่ของข้าไม่ใช่ไปทำสงครามกับใคร ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งหน้าแดง แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงในเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองแต่การที่ไปกับถังซานในครั้งนี้ถือเป็นไฮไลท์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทอง และผู้อาวุโสทุกคนก็จะไม่ยอมแพ้ เมื่อคืนมีการโต้เถียงกันตลอดทั้งคืนจริงๆ แม้กระทั่งการต่อสู้สุดท้ายก็ไม่มีทางเป็นไปได้และมันก็กลายเป็นฉากตรงหน้าเขา ผู้อาวุโสกล่าวอย่างเขินอายว่าท่านผู้นำ ตอนนี้บรรพบุรุษต้นไม้ได้รับการฟื้นตัวเมืองต้นไม้ของเราก็มีรัศมีความเจิดจ้าของบรรพบุรุษต้นไม้ที่เปล่งประกาย คงจะไม่มีใครกล้าที่จะก่อเรื่องที่นี่ การได้เห็นการรายงานหน้าที่ของท่านถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเผ่าพันธุ์ของเราดังนั้นทุกคนจึงหวังว่าท่านสามารถให้พวกเราไปร่วมพิธีได้ เมื่อเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังของผู้อาวุโส ถังซานก็ทำอะไรไม่ได้พยักหน้าและพูดว่าเอาละตกลงไปกันเถอะดังนั้นเขาจึงเริ่มออกเดินทางอีกครั้งพร้อมกับผู้อาวุโส ที่มีความสุขมากกว่า 36 คนของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง และบินตรงไปยังทิศทางของราชสำนัก เมื่อเทียบกับการออกเดินทางครั้งก่อนบรรยากาศในครั้งนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงคราวที่แล้วแม้ว่าจะมีผู้นำเผ่าพันธุ์ใหม่แต่ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากนักพวกเขาเพียงแค่ไปกับถังซานเพื่อรายงานหน้าที่ของเขาแต่ครั้งนี้มันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงบรรพบุรุษต้นไม้ได้สังหารจักรพรรดิกิงคองวัชระทำให้เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถสังหารจักรพรรดิได้โดยไม่ต้องมีจักรพรรดิสามารถขู่ขวัญคนรุ่นใหม่ได้อารมณ์ของผู้อาวุโสนั้นดีมากและไม่สามารถดีไปกว่านี้อีกแล้วพวกเขาไม่เคยมีแสงสว่างเช่นนี้มาก่อนและดูเหมือนว่าทั้งโลกจะสดใสขึ้นในดวงตาของพวกเขา ถังซานได้รีบเร่งที่จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแต่กลับใช้สัมผัสพระเจ้าของเขาในการค้นหาป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยลมหายใจแห่งชีวิตดังนั้นเขาจึงละทิ้งลมหายใจแห่งชีวิตของเขาไว้เบื้องหลังและยังใช้ผนึกสายเลือดของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับพืชพันธุ์เหล่านั้นเพื่อที่พวกเขาจะได้รับลมหายใจแห่งชีวิตระดับสูงของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองและได้โต้ตอบกับพวกเขา ด้วยวิธีนี้บรรพบุรุษต้นไม้จึงสามารถรับลมหายใจแห่งชีวิตที่นำมาโดยพืชพันธุ์เหล่านี้ได้ ในฐานะตัวแทนของบรรพบุรุษต้นไม้ ความเคารพหรือความศรัทธาเกี่ยวกับพืชเหล่านี้จะต้องได้รับการกรองโดยเขาเสียก่อนแม้ว่ามันจะไม่สามารถเทียบได้กับการดูดซับพลังแห่งความศรัทธาของเทพสมุทรแต่มันก็เป็นรูปแบบความเชื่อและศรัทธาในชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดในมิติดั้งเดิมซึ่งยังคงมีประโยชน์อย่างมากในการยกระดับแรงชีวิตของถังซานบำรุงร่างกายของเขาทันทีที่พวกเขาออกเดินทางจากด้านนี้ราชสำนักก็ได้รับข่าวแล้วครั้งนี้ราชสำนักจะต้องให้ความสนใจอย่างแน่นอนถังซานและคนอื่นๆเพิ่งบินไปได้ครึ่งทางก็มีทูตจากราชสำนักมาต้อนรับพวกเขาด้วยรถม้าเพกาซัสมีรถม้าเพียงพอที่จะพาผู้อาวุโส ของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองไปที่ราชสำนักด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นถังซานเคยไปที่ราชสำนักหลายครั้งแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ดูมีศักดิ์ศรีมากขนาดนี้นอกจากนี้ครั้งนี้เขาจะเผชิญหน้ากับจักรพรรดิโดยตรงสำหรับเขาความสำเร็จในการทำหน้าที่รายงานตัวนั้นแทบจะเป็น 100% ไม่มีใครเสี่ยงต่อการแก้แค้นของบรรพบุรุษต้นไม้เพื่อตำหนิเขาท้ายสุดแล้วเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินทองก็ไม่ได้แข็งแกร่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือบรรพบุรุษต้นไม้แนวคิดนี้ฝังรากลึกในใจของเผ่าพันธุ์หลักมาช้านาน บรรพบุรุษต้นไม้ควบคุมต้นกำเนิดของชีวิตซึ่งเป็นทรัพยากรที่หายากสำหรับเผ่าพันธุ์ใดๆวิธีการอยู่ร่วมกันของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเป็นสิ่งที่เผ่าพันธุ์หลักกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ ถังซานนั่งสมาธิคนเดียวในรถม้าเพกาซัส โดยแผ่รัศมีของบรรพบุรุษต้นไม้ไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเขารู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานที่คุ้นเคยเขาจึงควบคุมสติของตนและลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาเปิดม่านของรถม้าขึ้นและมองเห็นทิวทัศน์ภายนอกสิ่งแรกที่เขาเห็นคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบลานบรรพบุรุษและบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่เหล่านั้นมีรูปปั้นตั้งตระหง่านอยู่ถังซานรู้สึกถึงจังหวะอันเบาบางของผนึกที่เป็นของจริงๆในร่างกายของเขาและจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งในอดีตยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างเมื่อกลับคืนสู่ราชสำนัก ออกมาถังซานกระตุ้นด้วยสัมผัสพระเจ้าของเขาด้วยแสงวาบจริงๆที่สวมกระโปรงผ้าโปร่งสีฟ้าอ่อนปรากฏตัวข้างๆถังซานตอนนี้เธอดูเหมือนอายุ 28 ปีใบหน้าที่ดูสะอาดสะอ้านของเธอชวนให้นึกถึงอะไรบางอย่างและดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ในดวงตาที่ลึกล้ำของเธอซึ่งไม่ตรงกับอายุของเธอร่างคนในพระราชวังคิดตันของเจ้าได้ตายลงไปแล้วใช่ไหมถังซานถามจริงๆจริงๆนั่งลงข้างๆถังซาน มองดูทิวทัศน์นอกหน้าต่างแล้วพยักหน้าพูดว่าใช่ถ้าไม่มีร่างกายของข้ามันก็แค่ได้ตายลงไปเท่านั้นตามคำพูดสุดท้ายของข้าพระราชวังคิตตันควรจะส่งมอบให้กับเผ่าพันธุ์มังกรเพื่อที่จะจัดการแต่ข้าเดาว่าพวกเขาคงไม่กล้าที่จะแตะสิ่งของของข้าโดยไม่ได้ตั้งใจถังซานกล่าวต่อว่าเจ้าคิดถึงชีวิตก่อนหน้านี้ของเจ้าบ้างไหม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ